เหรอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ รถใครมา
มาออกมา
รถใคร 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 <laughs> พี่เสือ
ถือหน่อยเดี๋ยวเอากล้องบนโอมก่อน
ค่ะทำไมไม่ลงจากรถ FC
มันเบี้ยวหรือเปล่า
FC หรือเปล่าเอาขาหน่อย
ขาอยู่ไหนไม่รู้
รถใครอ่ะ FC เหรอ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมนะฮะ
ใคร ใคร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 
อัปเดตล่าสุด
FC เหรอ ฮะ
ไม่อันนี้เดาเดา
นกลำแพง
แดนแดนแดน
ใช่ด้วย
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
นุนุนุเปลี่ยนอันนี้ก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ สวัสดีคุณยาย
คุณยาย
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่วังปู่
อุ้ยฮอน บ่อยากลงจากรถคือว่าแหละมันฮ้อน
ไป หลานมาแล้วหลานมาแล้ว
อ้าว ใครอุ้มเหรอ
โอ้ตายเกือบตก
โอ้ยินดีต้อนรับนะลูกนะยินดีต้อนรับค่ะ
เอา
ชื่อน้องนับ
ใครอุ้มวะ
นับอะไรนะ
นับดาว
นับดาว สวัสดียังคะลูกนี่
ทำไมไม่นับตังค์ล่ะ
รู้ไหมใคร อันนี้ช่อง
เห็นเห็นเห็นเขาเต้น
นาย
เสือ
ใน TikTok
ลุงเสือ อันนี้
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อันนี้ป้าไทยบ้านนะคะ อันนี้ เอ่อน้าปุ๊นะลูก
เออ
ป้าปุ๊
ป้าอยู่ออฟฟิศ
อยู่ในออฟฟิศ
อันนี้คุณย่าอาชินะคะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาป้าผ่านด่านก่อน
อันนี้ภาษา นี่นี่นี่ทางนี้นับดาวนี่ ทางนั้นนี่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 คนนี้
หนูกลัวนอนไม่หลับ หนูไม่อยากมอง
เหมือนแม่เลยเนาะถ้าโตมาน่ะเนาะ
โอ้โหดูมอง ดูมองใหญ่เลย
แต่ถ้ามันดำแต่แม่ขาว
อืม
เอาแล้วแม่มันไปยังหน่อยกันจังสี่ละ
เออไม่ถ้าจะตาถูกคนมันไม่ร้อน
ดำว่ะ
เออ
ถ้าคนปกติแปลกหน้า
ฮะ
เอาแล้ว
ไม่ให้อุ้ม
เอาอันนี้ให้อุ้ม
อันนี้แอน
เริ่มมองหน้า
ป้าแอนนะลูกนะ
เริ่มมองหน้าแล้ว
มันแปลกเนาะ
จ้ะป้าแอน
เริ่มมองหน้าแล้ว
นู่น เห็นไหมนี่งงไหมเนี่ยกล้องเยอะมากเลยลูก
เห็นเต้นอยู่ใน TikTok
ป้าป้าตาหันมาทางพี่
ไหนเต้นให้ดูหน่อย
อ่ะเต้นให้ดูหน่อย
หันหันมาทางพี่เออ
เต้นให้ดูหน่อยเร็ว
อ้าวเต้นบอกดึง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 
ป้าแอนพี่บ้าสิว่า
ดึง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 
มันไม่ใช่แบบนี้
อุ้ย
บอกป้าแอนดิ
เออมอง
ปะหาป้าปะ
ไปหาป้าลูกป้าแตนอยู่ออฟฟิศไปหาเลยอยู่ออฟฟิศ
หอมก่อนหอมก่อน
แมน
ทางโน้นทางโน้น
จุ๊บก่อนอ๋อ
เออ
เออไปหาป้าแตนลูก
ตาเหมือนตาเหมือนคนอะไรนะเหมือนคนแขกเลยเนาะ
bye bye
ไอ้บ้าจิลูก ตาเหมือนตาคนแขกเนี่ย
bye bye หนูจะมาอยู่วังปู่แล้วลูก
อุ้ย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 เขาติดใจเขาติดใจเขาติดใจ
อยู่วังปู่แล้ว
ก็มองหา
เอ้ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปรอบสองให้ใจอุ้มมา
ลูก
ไม่
ฉันจำแม่ฉันได้แล้ว
เอาเอาวางกล้องไปหมดแล้วเอา
อุ้มยายได้ไม่ร้องให้ยายอุ้มหน่อยลูก
เอาเอาไม่เอาแล้วตอนนี้เมื่อกี้สงสัยแบบ
อยากออกจากรถไง
กำลังสลืมสลืออยู่งงงๆอยู่
เนี่ย
เอาอะไรของเล่นเหรอลูก
ไม่สร้างความคุ้นเคยกับเขา
นึกว่าของเล่น
เดี๋ยวเขาจะไม่เล่นกับเรา
อันไหน
อ่ะยิ้ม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 
ใจ
ยิ้มเห็นเต้นเก่ง
ก็ยิ้มเลย
อ่ะยิ้มโอ้
ตาตึงอยู่
เดี๋ยว
ปุ๊พาไป
แม่นี่ก็ยิ้มหวานเลยนะ แต่พอลูกปุ๊บ
เดี๋ยวหนูก็ยิ้ม
หนูก็ยิ้มใช่ไหมลูก
หนูยิ้มยังนี่อยากเห็นน้องนับดาว
ยิ้มยิ้มยิ้มฟันขาวลูกยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม
ป้าแดดร้อน
หน่อยเจอกำปั้นเลย
ไปแอร์ดีกว่าร้อนร้อนป้าเสียงอะไรเนาะเสียงอะไรเนาะ
เอาขึ้นมาเมื่อน่ะเมื่อจับยุทธบอก
จ้า
นก
ค่อยลางานมา
โอ้ยจับมือมาลูก
ตามมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วยาย
อืม
มาเบะแล้ว
เบะแล้วขับรถมาผู้เดียวเลย
รับมาแล้วผู้เดียว
อย่าเบ๊ะปากนะป้าเนี่ยกลัวมากเลยเบ๊ะปาก
อ่าเบะจริง ๆ ด้วย
อาเบ๊เราเหรอยื่นนะยังไม่ค้น
เออตกใจ
เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็วิ่งเล่น
เก่งมากเลย
กับสวนี่แหละลูก
ตกใจ
เดี๋ยวก็วิ่งเล่นกับสวนี่แหละ
นกยูงลาลางานกี่วัน
สามวัน
อ๋อ
ลางาน
คือยังทำงานประจำกรุงเทพอยู่
ใช่เดี๋ยว
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบื้องหลัง
เดี๋ยวต้นเดือนหนูก็มาแล้วเดี๋ยวก็ลาออกหนูลาออกแล้วแหละรอเพื่อนเซ็นอยู่
ยื่นไปแล้ว
จาก
เห็นดูคลิปบอกว่านู่นพฤศจิอะไรนะ
ตุลาตุลา
อ๋อตุลาตุลาเดือน
ธันวา
ตุลา
ก็คือมีมีผลสิ้นเดือนนี้
ใช่ มันต้องล่วงหน้านะแม่พี่เสือแบบว่า
ครับ
แล้วน่าจะหนูน่าจะประมาณเจ็ดแปดแหละ เพราะว่าคนของกลับมาอยู่บ้าน
จ้ะ
เก็บของใช่ไหมลูก
มาอยู่บ้านเรานะลูกเนาะ
ใช่
เออมาอยู่บ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
แม่กับลูกคนละสีกันเลยนะ
สีแม่ก็แบบนี้ตอนเด็ก
เหรอ
แบบนี้เลย พ่อก็สีนี้ใช่ไหมลูก
เหมือน
เดี๋ยวโตขึ้นมาเล่นบ้านป้าแอนหน่อยเด้
เหมือนใครเนาะคุ้นจังเลย
เออนกยูงโตขึ้นพาเขามาเล่นบ้านป้าแอนหน่อยเด้อ
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ได้
นะ
เหมือนใครเนาะ
มาเล่นบ้านป้า
หน้าตา คุ้นๆจังเลย
เออ
ได้ค่ะ
เหมือนคล้ายกับเหมือนปออ
เออใช่ใช่เหมือนป้าอ่อน
เหมือนยะเหมือนเหมือนยาย
เหมือนยาย
เหมือนยาย
ดูไปดูมาก็ยิ่งเหมือนยาย
นั่นแหละหน้าตาเหมือนแขกนะ
หน้าตาเหมือนแขก
หน้าตาเหมือนแขก
เหมือนแขกกับลูก
ก็ประมาณนี้นะคะเหมือนยายเหมือนอยู่กับยายก็ไม่เหมือนยาย
หืม
อยู่อยู่กรุงเทพอยู่แถวไหนนกยูง
เนาะ
ฮะใครถึงเปะ
แจ้งว่าทาง
แปดแล้วค่อยนี่นะ
เอาแปลแล้ว
แปดแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับน้องนกยูมาวังปู่เนาะมาลางานมาสามวันค่ะสำหรับคลิปนี้
สิลูก เอ๊ะร้อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อนร้อน
นั่นพร้อมเดียวเลยเฮา
ดีเนาะไม่ค่อยร้อนเนาะ
โอ้อย่าว่าไม่ค่อยเถอะฮ้อน
ให้ฝนมันตกจริง
บอก
ไม่เบแล้วลูกไม่เบแล้วไม่สวยเลย
ไม่เบแล้วลูกนะ
ก็
ไม่สวยเลยนะเบนะ
มันก็เบอยู่นะสันจ้ะ
เบไม่สวยเลยนะลูก
ยิ้ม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 
อ่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ท่านที่รับชมมนต์โอม
ไหน
อ่ะยิ้ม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 
ๆไอ้ในกล้องเยอะแยะเลยโอ้โห
เขาบอกว่าอะกล้องอะไรเยอะจังเลย
โอ้นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ชิน
จ๋า
เดี๋ยวถ้าเขาชินนะเขาก็จะ
ท่านที่รับชมเสือ
เดี๋ยว
เต้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ชินเองลูก เดี๋ยวก็ร้องหา
คุณยายนี่เป็นย่าบอกคะ
เดี๋ยวก็ร้อง
ลูกเสือลูกเสือ
ย่าย่าอยู่บ้านไหน
ลูกเสือพาไปเซเว่นหน่อย
บ้านย่าอยู่ที่ไหน
ลูกเสือพาพาหนูนะพาไปเซเว่นหน่อย
มอง
อืม
กาบกาบกาบ
อ๋อนครพนม
อาบน้ำในคลอง
ว่า
ตาก็ต้องแล
เออปะแอนเอ้า
ออกมาตอนไหนคะแม่เนี่ย
มอง ในคลองที่หอยปูปลา
ออกมาแต่บ้านจากโมงมาหอดตอนนี้
กาบ
ฮอด
กาบกาบกาบ
บ่ายโมง
บ่ายโมงบ่
ไม่เด็กรุ่นนี้ต้องใช้อย่างนี้
อืมบ่ายโมง
แต่ของแอดมินอะอีกรุ่นหนึ่ง
อืม
อันนี้จะพาไปเซเว่นเหรอ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองนะคะทุกคน
ไอ้นั่นน่ะลูกภาษาแล้ว
นี่บ่ายสอง
ลุงเสือ ไปเซเว่น อันนั้นอ่ะรุ่นแอดมิน
ปะไป
ไปหาป้าแตน
ออฟฟิศ
ไป ตามกูไป
ก็อืมน้องนกยูงมานะคะ ก็พาไปหาป้านะคะ อยู่ในออฟฟิศนะคะ ก็มี FC นะคะสะให้เสื้อกับคอลลาเจนนะคะน้องปุ๊นะคะ ลืมถามชื่อกับแอดมินแอน <laughs> นะคะ ได้รับแล้วนะคะ ก็เลือกเป็นสีส้มนะคะ เสื้อสีส้มแขนสั้นนะคะ แล้วก็แบบคอลลาเจนนะคะหนึ่งกล่องนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC นะคะที่รักและเอ็นดูนะคะ มอบเสื้อองค์ปู่แล้วก็คอลลาเจนให้นะคะ ก็ขอให้ FC ท่านนั้นนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนานะคะร่ำรวยเงินทองนะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะนะคะ ก็อุดหนุนนะคะ สินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ กันมาเยอะ ๆ นะคะ ก็ทักกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ